Audio Jungle. Audio Jungle.
ครับสวัสดีครับ ช่อง SPORT FAN99 นะครับวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทั้งโลกนะครับ วันนี้วันพุธที่ 11 สิงหาคม 2564 เราจะไปที่ลีกคัพอังกฤษนะฮะโคเวนทรีซิตี้ครับ เจอนอร์ทแฮมป์ตันทาวน์นะฮะลีกทูนะครับ เวลาการแข่งขันก็ 01:45 นะ สนามเดอะโคเวนทรีบิลลิ่งนะโซเซตี้อารีนานะครับเลทไทยนะครับโคเวนทรีต่อครึ่งคุบลูกนะครับ ผลงาน 5 เกมหลังโคเวนทรีก็แพ้เซบีย่า 0-4 แพ้เจแนม 0-2 แพ้เมนฟิสทาวน์ 0-1 แล้วก็แพ้บูตัน 1-2 นะครับ แล้วก็มีชนะนอตติงแฮมนะฮะปลอบใจมาเกมหนึ่งนะ 2-1 นะครับ 4 เกมหลังแพ้รวดนะฮะ ส่วนนอตติงแฮมนะครับผลงาน 5 เกมหลังก็ชนะนะฮะ เบอร์มิงแฮม 3-2 แพ้นอตติงแฮม 0-2 แพ้รัชเชลแอร์นะครับ 1-3 เสมอเคมบริดจ์ 0-0 แล้วก็ชนะพอร์ตเวล 1-0 นะครับ ฟอร์มก็ ชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 นะครับ สำหรับทีมทั่วไปครับเจ้าบ้านโคเวนทรีครับทีมอันดับ 16 บนตารางคะแนนเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ แล้วก็รายการนี้เมื่อปีที่แล้วตกรอบ 2 นะครับ แพ้จุดโทษต่อจิมมิงแฮมมานะครับ ด้านนอร์ทแฮมป์ตันนะครับทีมจากลีกทูครับก็น้องใหม่ลีกทูนะฮะทีมจากดิวิชั่น4อังกฤษนะครับเพิ่งตกชั้นจากลีกวันนะครับพ่ายคาร์ลอตบิสตอลซิตี้ครับในแชมเปี้ยนชิพนะฮะขาดลอย 0-4 แล้วตกรอบคาราบาว รอบ 2 มาครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วที่ผ่านมานะครับคาดว่านะครับวันนี้นะฮะโคเวนทรีครับผลงานช่วงหลังกระเตื้องขึ้นนะหลังแพ้4เกมติดต่อกันก่อนคัมแบ็กคว้าชัยอยู่ความคว้าชัยรวดนะส่วนเกมย่าวทำได้ดีนะฮะด้านนอตติงแฮมนะครับ ด้านนอร์ทแฮมป์ตันนะครับผลงานช่วงหลังเล่นได้ดีฮะกลับมาเข้าวินนะฮะ เกมแรกตลอด4เกมหลังที่ผ่านมาทำให้เก็บใช้2เกมตลอด4เกมหลังที่ผ่านมาและแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับตลอด4เกมหลังนะและ5เกมแพ้2เกมนะครับแต่ต้องลุ้นหน่อยฮะแบบนี้มันเยือนนะครับโคเวนทรีครับเล่นในบ้านแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับมีโอกาสที่อาศัยความได้เปรียบที่เล่นในบ้านชนะได้นะไปดูราคาก่อน ราคาเปิดมาที่โคเวนทรีต่อครึ่งครบลูกบวก10นะราคาไม่ค่อยไหลขนาดทรงๆคู่นี้นะก็ต่อถือว่าแพงอยู่นะครับแต่คิดว่าน่าชนะได้นะ ก็จัดโคเวนทรีครับเล่นในบ้านนะ คิดว่าน่าจะอาศัยความได้เปรียบเล่นในบ้านชนะได้ด้วยครับอุ่นเครื่องไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่กำลังกลับมาได้ดีนะฮะคิดว่าถ้าแมตช์นี้ชนะก็คงได้ความมั่นใจได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับคู่นี้ให้อยู่โคเวนทรีคือครบลูกครับจัดไปเลยนะฮะ ส่วนคู่ที่2นะครับก็ยังอยู่ที่ลีกคัพนะครับเป็นเบอร์ตันอาร์เบียนะฮะเจอออกฟอร์ดยูไนเต็ดครับเวลาแข่งขันก็ 01:45 นะสนามปีนารีสเตเดียมครับเลทไทยเป็นออกฟอร์ดยูไนเต็ดต่อปปนะครับผลงาน5เกมหลังของเบอร์ตันก็เสมอเลสเตอร์นะ 0-0 ครับแพ้อัลเฟรดทาวน์ 1-2 นะครับแพ้นิวคาสเซิล 0-2 แล้วก็เสมอ เปลเปอร์นะครับ 2-2 แล้วก็ชนะชูบิลี่ 1-0 นะครับด้านออกฟอร์ดยูไนเต็ดก็ชนะฟอร์ซิตี้นะครับ 3-2 แล้วก็ชนะเฮดแอนเยดีนะครับ 9-0 นะเสมอเบเตอร์โบโล 2-2 นะครับแล้วก็แพ้บิสตอฟ 2-3 นะครับแล้วก็เสมอเคมบริดจ์ 1-1 นะครับสภาพทีมทั่วไปครับเบอร์ตันนะครับเจ้าบ้านนะครับ ทีมเป็นลีกวันก็ดับดิวิชั่น3ของอังกฤษครับแพ้แอสตันวิลล่า 1-3 ครับและตกรอบ2เมื่อปีที่แล้วนะครับด้านออกฟอร์ดยูไนเต็ดครับทีมจากลีกวันนะฮะของอังกฤษเช่นเดียวกันนะครับตกรอบ2นะฮะคาราบาวครับเมื่อปีที่แล้วแพ้ต่อจุดโทษนะวัตฟอร์ดนะครับทีมค่อนข้างแข็งแกร่งครับวัตฟอร์ดนะครับคาดว่าวันนี้ครับเบอร์ตันอัลเบียนผลงานช่วงหลังไม่ค่อยดีนะ ก็ไม่ดีเลยนะครับก่อน comeback นะครับคว้าชัยแรกตลอด6เกมหลังที่ผ่านมานะครับเกมเหย้ามักทำได้ดีนะด้านออกฟอร์ดนะครับช่วงหลังก็เล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเมื่อทำได้ดีสุดเพียงแค่ผลเสมอนะ3เกมต่อ4เกมหลังที่ผ่านมานะครับแต่แพ้เกมเดียวนะตลอด6เกมหลังที่ผ่านมาค่อนข้างหวังผลนะหนักไปทางเสมอนะครับวันนี้เจอเบอร์ตันก็ไม่เป็นรองมากนะครับคิดว่าน่าจะใส่ความเปรียบสู้วัตฟอร์ดได้นะ ขอดูราคาก่อน เบอร์ตันเจอออกฟอร์ดออกฟอร์ดมาเยือนต่อด้วยซ้ำไปนะเปิด rate เปิดมาเสมอบวก10นะตอนนี้ไหลขึ้นเป็นปป-10นะฮะ คู่นี้ก็อยู่ออกฟอร์ดครับราคาเสมอพอครับบวก10นะฮะคิดว่าเสมอนะและมีโอกาสชนะด้วยครับแต่ถ้าราคาไม่ได้จริงเล่นปปออกฟอร์ดก็ได้ครับคิดว่าชนะได้ครับจัดออกฟอร์ดยูไนเต็ดเลยฮะ ทีเด็ด2ตัวคู่แรกก็อยู่โคเวนทรีนะครึ่งกับลูกคิดว่าอาศัยความได้เปรียบเล่นในบ้านนะชนะได้ครับส่วนคู่ที่2ก็อยู่ออกฟอร์ดนะครับราคาพอๆเลยราคาเสมอเท่านั้นนะครับจัดออกฟอร์ดเลยนะฮะแนะนำเว็บดีๆครับสามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอเข้ามาได้เลยนะครับบริการดี 24 ชั่วโมงฝากถอนภาย1นาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับเชียร์ฟุตบอลให้สนุกครับติดไฟนูไว้หน่อยเฮงๆรวยสวัสดีครับ